ค่ะ
นับ สามสอง
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่หญิงแล้วก็พี่นนท์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูม Ford ไอเมสาขาราชพฤกษ์พระรามห้ามีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่หญิงแล้วก็พี่นนท์ค่ะ ซื้อรถกับน้องพี่แกงเป็นยังไงบ้างคะ
น่ารักค่ะ เข้าใจง่าย อธิบายชัดเจน ค่ะ
เจอกันที่ไหนคะ
อ้อ น้อง
ที่
ที่โชว์รูมนี่แหละค่ะ <chuckles> น้องเขาโอเค
โชว์รูม ก็เลี้ยวเข้ามาดูรถเลย
น้องเขาเข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็พูดจาน่ารัก เวลาอธิบายอะไรที่เราไม่เข้าใจอะ น้องอธิบายเข้าใจง่ายค่ะ
ตัวรถเป็นยังไงบ้างคะพี่วันนี้
ชอบค่ะ
ชอบ
<chuckles> ชอบสีนี้ค่ะ ตั้งใจมาดูสีนี้เลย อืม
แสดงว่าคันที่ใช้ปกติอยู่แล้วเป็นสีอื่น
มีแดง
ก็
มีส้ม มีดำ แล้วก็มาสีส้ม
ใช่
โหแสดงว่าชอบสีพิเศษ
ใช่ชอบสีสดสด
<laughs> คนเลือกคือคนนู้น
<laughs> ใช่
<laughs> คนจ่ายคือคนนี้
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> ทำไมถึงเลือกใช้ฟอร์ดนะคะเพราะว่าเห็นพี่หญิงกับพี่นนท์บอกว่าใช้ไปแล้วคันนี้คันที่สี่
คันที่สี่
คันแรก อ่า เขาหลับใน แล้วพาปีนแท่งฟุตบาท
ฟุตบาท แล้วก็
ล้อแตก
ยังขับได้อยู่เป็นสามสี่สิบกิโลไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรค่ะเออ ปลอด ไม่เป็นไร คนขับก็ไม่เป็นไร
ช่วงล่างดีมากครับปลอดภัยไว้ใจได้
แล้วก็ หลับในอีกรอบหนึ่ง ก็ ปลอดภัย
ใช่
อ๋อ
ยางระเบิด สอง รอบ
ไม่เป็นอะไรครับ
ก็ไม่เป็นไร
ส่งตัวที่ดี
แล้วก็ขับไปมันมีกลิ่นน้ำมันเครื่องออกมา รถอยู่ ๆ ก็
ดับ
ดับให้เรา
ใช่
อ่า ไปถามช่าง ช่างเขาบอกว่า เนี่ยแหละคือสิ่ง
เซฟตี้ของฟอร์ดอ่
อาใช่ค่ะ
ใช่
า
อา เขาก็เลย ก็เลยเพราะว่าพูดง่าย
เขาก็เลยแบบว่า
ๆ ก็รอดตายหลายครั้งเพราะฟอร์ด
อ๋อโอเค
<laughs> พูดจริงๆจริง
keyword คือ รอดตายหลายครั้งเพราะฟอร์ดลูกค้า
ใช่
ๆเออ
เลยเป็นครอบครัวฟอร์ด
จริง ๆ ก็เลย ก็เลยชอบอะค่ะ
อ๋อ
ตอนแรกก็จะไปยี่ห้ออื่น แต่ว่าใจเรายังอยู่ที่นี่อะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า เอ่อ มันขับแล้วมันสบายใจอะอืม
ปลอดภัยใช่
อืม
เอออันนี้เป็นเป็นเอ่อใช้โปรดวิชวิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะเพราะว่าการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเป็นหนึ่งในร้อยหนึ่งในพันแต่พี่เขาเผชิญมาจริงๆ
ค่ะ
ใช่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่การเกิดอุบัติเหตุแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่นะแต่อันนี้เป็นการสื่อสารให้เข้าใจเนาะว่า
ใช่เพราะว่า
ตัวรถเป็นยังไงการเกิดอุบัติเหตุแล้วมันเกิด
ใช่
อืม
เป็นยังไงบ้าง
ยางระเบิด ระเบิด ระเบิดเลยล่ะค่ะ เอ่อ รถก็ยังขับได้อยู่ แล้วเราก็หาที่จอดริมทาง เงี้ย คือรถเราไม่แกว่งไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เราก็รู้สึกว่า เออ เราก็รอดตายกลับมาหลายครั้งแล้ว
ปลอดภัย ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะพี่
อืม น่ารักค่ะ โอเคเลยนะ อืม น่ารักทุกคนค่ะ เข้ามาก็น่ารักทุกคน น้อง ๆ ก็ต้อนรับดีทุกคน ค่ะ
ค่ะ
แต่ถึงเราจะมาแบบบ้าน ๆ ก็เถอะ <laughs>
<laughs> มันมีอยู่จุดหนึ่งอีกข้อหนึ่งเลยก็คืออยากจะให้พี่ฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโชว์รูมกับน้องพี่แกงเหมือนที่เราคุยหลังไมค์เลย
อ๋อ
อืม ก็ มาคุยกับน้องได้เลยนะคะ อืม แล้วก็พี่ๆน้องๆในที่นี่ก็น่ารักทุกคนค่ะแล้วน้องพี่แกงต้อนรับดีมากเลย ติดตามดีมากแล้วก็ให้ข้อมูลดี ให้รายละเอียดชัดเจนค่ะ เราสงสัยไหนถามน้องได้เลยค่ะ น้องหาให้ทันที อืม ไม่แบบว่า เออไม่แบบอ่ะอ่ะอ่ะแล้วก็ทิ้งไปนานอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยน้องเขาก็ตอบกลับตอบกลับรวดเร็วค่ะ
แล้วอย่างที่พี่นนท์บอกเมื่อกี้นี้ว่าการดูแลหรือว่าอยากจะฝึกฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถต้องยังไงบ้างคะพี่นนท์
อ๋อ ก็ฟอร์ดอาจจะในในโซเชียลอาจจะมีความจุกจิกหรือว่ามีภาพลบเงี้ยแต่ถ้าคนใช้งานจริงๆนะครับแนะนำว่าฟอร์ดดีในด้านประสิทธิภาพความปลอดภัยสูงรอดชีวิตมาจากฟอร์ด สามสี่ ครั้งแล้วแล้วก็บางทีภาพลบของฟอร์ดนี้ผมไม่แน่ใจว่าคนที่ทำให้ภาพลบเป็นคนใช้จริงหรือเปล่าอันนี้ใช้มาสี่คันแล้วครับรับประกันว่าฟอร์ดดีแต่ว่าต้องดูและรักษาตามระยะทางเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าเช็คระยะที่ดีแบบแบบนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงคือ บางทีมีปัญหาจะไปแต่งเพิ่มทำเกี่ยวกับเครื่องเพิ่มนั้นผมผมรับประกันว่าอาจจะมีปัญหาตามมาอาจจะไม่จบแต่ถ้าใช้แบบเดิมๆขับแบบ บ้านๆหรือว่าขับแบบดูแลรักษาดีๆก็ใช้ยาวๆครับคันที่สี่แล้วครับผม
อ่าเป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม
ตอบ
Ford ไอ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะเดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะเชิญค่ะ
ก็ขอบคุณพี่นนท์แล้วก็พี่หญิงนะคะ ที่น่ารักกับพี่แกงตลอดเลย <laughs> เป็นลูกค้าที่น่ารักมากๆ แล้วก็แบบไม่ไม่ได้เรื่องเยอะแล้วคือแบบมาทำให้แบบว่าพี่แกงอยากรู้สึกว่าแบบอยากดูแลลูกค้าให้ดีที่สุดใช่อะไรที่แบบว่าพี่แกงดูแลได้พี่แกงก็ดูแลให้ใช่แล้วก็ขอให้รถคันนี้นะน้องส้มคันนี้ก็คือทางบ้านพี่หญิงอะค่ะประกอบอ่าขายอ่าพวกปลาทะเลนะคะ แล้วก็แน่นอนมีน้องส้มไปรับน้องส้มมาทำงานหาเงินนะคะรถขนเงินก็ขอให้รถคันนี้นะคะขนเงินขนทองให้กับครอบครัวพี่หญิงนะคะขอให้รวยอยู่แล้วก็รวยๆขึ้นไปอีกนะคะ
อ่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็ปลอดภัยทุกเส้นทางเหมือนเดิมนะคะขอบคุณนะ
ค่ะ
ฝากร้านนิดนึงฝากร้านนิดนึงเห็นบอกว่าขายอาหารทะเล
คะ ใช่ขายอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ๋อสายสามนู่นนะคะ
สายสาม
สายสาม
ใช่พุทธมณฑลสายสามครับ
ชื่ออะไรคะชื่อร้านมีไหม
ไม่มีชื่อนะคะมันเป็นร้านเล็กๆ
นี่ ร้านเล็กๆ
ตลาดเล็ก
อ๋อร้านเล็ก
อ่า
ๆ ตลาดเล็กๆอ่ะเล็กๆๆจริงๆค่ะ
ๆ
ใช่
ตลาดเล็กๆ
อืม
ตลาดชุมชนชาวบ้านเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ที
แต่ว่าลูกค้าลูกค้าแถวนั้นมีกำลังซื้อเยอะ
่สายสาม
อ๋อเป็นตลาดที่แบบว่าเหมือนตลาดสดตอนเช้า
ก็
ใช่เป็นตลาด
อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่า
ตอนเช้าทั่วไป
อืม
โอเคได้เลยค่ะ
ค่ะ
โอเค
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อค่ะถ้าไม่มีชื่อไม่เป็นไรขอเบอร์เผื่อลูกค้าเห็นคลิปนี้
ติดต่อเผื่อลูกใช่อยากแบบว่าได้ปลาทะเลคุณภาพดีนะคะแล้วก็สดเพราะว่าพี่หญิงอะค่ะไปรับเองทุกๆวันเลยใช่ก็คือแต่เช้ามืดเลยค่ะวิ่งไปที่มหาชัยใช่ไหมคะไปรับปลาเองสดๆเลือกเองเลยค่ะ
ทุกวันค่ะ ใช่สะพานปลาอืมแม่กลองอะไรเงี้ยค่ะ
รับรองคุณภาพของปลาก็อยากให้พี่หลิงพี่หญิงฝากเบอร์โทรนิดนึงเผื่อแบบมีลูกค้าเพราะหนูต้องลงโซเชียลอยู่แล้วเผื่อลูกค้าแบบอยากได้ปลาที่แบบคุณภาพดีราคาส่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ติดต่อพี่หญิงได้ที่เบอร์
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสี่สองศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดค่ะ
อ่าติดต่อสอบถามกับทางพี่หญิงได้เลยอยาก
โอเคค่ะ
ค่ะ
ได้อาหารสดอยากได้อาหารทะเลก็ต้องพี่หญิงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะค
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ะ สวัสดีค่
อ่า
สวัสดี
ะ